วรายุทธทำอะนะคะ แค้นเสน่หา แค้นเสน่หามีเพลงอยู่เพลงหนึ่งที่ไม่ค่อยแพร่หลายเหมือนกับเพลงของคุณชายรชานนท์นะคะ ชื่อเพลง แค่ในใจก็พอ ดิฉันชอบเพลงนี้มากไม่คิดว่าลูกแป๊ะจะชอบเพลงนี้เขาก็นำเพลงนี้มาแต่ว่าต้องขอตัวขอออกตัวว่าวันนี้ทุกเพลงที่ร้องวันนี้ไม่มีใครได้ซ้อมเลยนะคะเพราะว่าเปิดให้เข้ามาเนี่ยก็ไม่สะดวกที่ใช้นักร้องซ้อม หลายท่านก็อยากจะเข้ามานั่งรอกันเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นจะเรียนให้ทราบว่าแค่ในใจก็พอไม่ทราบว่าจะออกไปหัวหัวออกหัวออกก้อยยังไงนะคะคุณ คุณกาญจนปกรณ์แสดงหารจะร้องนะคะและอีกเพลงหนึ่งไม่ให้เขาไม่ให้ประกาศค่ะเขาบอกเขาจะร้องต่อไปเลยตามคำขอนะคะเดี๋ยวเขาคงจะบอกว่าใครขอ นะคะแล้วก็ ดิฉันจะร้องอีกเพลงหนึ่ง ถ้าใครตอบถูกว่าดิฉันร้องเพลงอะไรเพลงนี้นะคะแหมดิฉันก็ความจริงเก็บไว้ในรถน่ะว่าจะให้แต่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเอามาทันจะให้นะคะแล้วอยากจะทราบว่าวันนี้ใครมาจากต่างจังหวัดบ้างคะดิฉันมองไม่เห็นนะเนี่ย ต่างจังหวัดมาจากจังหวัดไหนคะ เอาทีละคนทีละคน ชลบุรีแล้วใคร ไกลกว่านั้นมีไหมคะ เชียงใหม่โอ้โห เอาอย่างนี้ดิฉันมีแค่สิบเล่ม นนนนไม่ให้ค่ะนน ดิฉันมีสมาชิกนนเยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันจะ คือดิฉันที่บอกให้นี่คือหนังสือที่มีรูปที่มีความระลึกถึงคุณกำธรดิฉันมีแค่สิบเล่มนะคะจะให้เฉพาะคนที่มาจากต่างจังหวัดเท่านั้นนะคะ อากาศแค่ในใจก็พอนะคะแล้วก็อีกเพลงหนึ่งตามคำขอแล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่ดิฉันจะร้องนะคะเดี๋ยวคงทราบว่าเพลงอะไรขอเชิญค่ะ